Motor City, Motor City Bad Boys.
Detroit is the city of champions again. The Pistons are the basketball champions of the world.
ย้อนกลับไปในยุค old school บาสเกตบอลนะครับ ก่อนที่ชิคาโก bulls ของไมเคิล jordan เนี่ยจะได้กลายมาเป็นหนึ่งในสุดยอดทีมที่แทบจะไม่มีใครเอาลง เดินหน้าคว้าแชมป์แล้วแชมป์เล่า ถ้าว่า bulls เนี่ยได้ไปถึงรอบ finals ก็แทบจะเป็นการการันตีแหวนแชมป์ได้ทันทีเลย จนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยผู้คนก็ยังคงพูดถึงความสุดยอดของ bulls ในยุคนั้นอยู่เสมอครับผม แต่ทว่าก่อนที่ bulls เนี่ยจะได้กลายมาเป็นทีมระดับตำนานขนาดนี้ bulls ก็เคยเป็นทีมที่พบเจอความผิดหวังมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเช่นกัน กว่า MJ สามารถคว้าแชมป์แรกของเขาได้นะครับ มันก็ปาไปฤดูกาลที่ 8 ในอาชีพการเล่นของเขาแล้วนะฮะ และปัจจัยใหญ่นะครับที่ทำให้ bulls ในตอนนั้นเนี่ยต้องพบเจอความผิดหวังมากมายก่อนที่จะประสบความสำเร็จ มันก็เพราะว่าก่อนที่พวกเขาจะสามารถเข้าไปเล่นรอบ finals ได้เนี่ย พวกเขามักจะต้องมาเจอทีมแข็งๆในรอบชิงสายอยู่ตลอด และนั่นก็รวมถึงในปี 1989 ด้วยเช่นกันครับ ตอนนั้นเนี่ยดีทรอยต์พิสตันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทีมที่อยู่ในช่วง top form สุดๆเลย ฤดูกาลปกติพวกเขาทำสถิติชนะ 63 เกม แพ้เพียงแค่ 19 เกมเท่านั้น ประกอบกับ line-up ของทีมในตอนนั้นเรียกได้ว่าครบเครื่องตั้งแต่การ์ดยันเซนเตอร์เลยครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยพิสตันจึงสามารถเอาชนะ bulls ได้ในรอบชิงสายปีนั้น 1989 นะครับ ไม่ได้ลำบากอะไรด้วยซ้ำ เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็คงจะพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับว่าพิสตันในตอนนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งแค่ไหน แต่ทว่านะครับมันก็ยังมีทีมคู่แข่งในตอนนั้น ที่แทบทุกคนเนี่ยเชื่อว่าพิสตันไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ แล้วทีมทีมนั้นเนี่ยมันก็คือทีมที่พิสตันเนี่ยต้องไปเจอในรอบ final ปี 1989 Los Angeles Lakers นั่นเองครับผม สาเหตุที่ผู้คนต่างพากันบอกว่าพิสตันเนี่ยน่าจะไม่สามารถเอาชนะ lakers ได้ กลับกันหลายๆ คนกลับบอกว่า lakers น่าจะกวาดพิสตัน 4-0 ได้ซ้ำไป สาเหตุที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่าในรอบ final ปี 1988 นะครับ คู่ชิงในซีรีส์นั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่ก็เป็นพิสตันกับ lakers นี่แหละครับผม ในตอนนั้นเนี่ย lakers สามารถเอาชนะพิสตันไปด้วยสกอร์ 4-3 ครับทั้งซีรีส์ ถึงแม้ว่าในตอนนั้นเนี่ยผู้เล่นตัวหลักบางคนของ lakers จะอยู่ในบั้นปลายอาชีพแล้ว อย่างเช่นคารีมอับดุลจับบาร์ที่ตอนนั้นก็อายุ 40 ปีเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่า lakers ในตอนนั้นก็ยังได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของประวัติศาสตร์ NBA จนกระทั่งทุกวันนี้ครับ แต่การที่ lakers เนี่ยถูกพิสตันลากยาวถึงเกม 7 มันก็คือสัญญาณเตือนเลยครับว่าหากทั้งสองทีมนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง มันคงไม่ใช่งานง่ายสำหรับ lakers อย่างแน่นอน ในปี 1989 เนี่ยนะครับ Lakers ยังคงเป็นสุดยอดทีมอยู่อย่างที่ได้บอกไป ถึงแม้ว่าคารีมเนี่ยจะอายุเข้าไปเลข 4 แล้วเนี่ย เชื่อไหมครับว่าตอนนั้นเนี่ยการที่จะหยุดสิงโตเฒ่าคนนี้ได้เนี่ยหลายๆทีมถึงกับต้องใช้ผู้เล่น 3 คนมาประกบกันเลยทีเดียวนะครับ อีกทั้งในตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นช่วง prime หรือว่าช่วงที่ดีสุดในอาชีพการเล่นของเจมส์เวอร์ตี้อีกด้วย ซึ่งเวอร์ตี้เนี่ยเขาก็เป็นปีกในตำนานอีกคนหนึ่งของทีมนะครับ รอบ Finals 1988 ที่เพิ่งจะผ่านไปเนี่ยเขาคนนี้เนี่ยที่ฟอร์มโดดเด่นที่สุดจนสามารถคว้ารางวัล Finals MVP ไปได้ ส่วนผู้นำของทีมอย่างเมจิกจอห์นสันนะครับเขายังคงเป็นสุดยอดอย่างที่เคยเป็นมา เกมรุกของ Lakers ในขณะนั้นเนี่ยได้รับการยกย่องว่าไม่สามารถหยุดได้นะครับ เพราะเขาคนนี้แหละคอยบัญชาเกมอยู่เสมอ อีกทั้งเขาก็เพิ่งจะคว้ารางวัล MVP มาอีกต่างหาก เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผู้เล่นของ Lakers ในตอนนั้นยังคงอยู่ในฟอร์มที่ดีอยู่แบบนี้น่ากลัวอยู่เสมอ การที่พิสตันเนี่ยจะได้มาเจอกับ Lakers อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ ที่พวกคนจะคิดว่า Lakers ยังไงก็ชนะพิสตันและคว้าแชมป์ไปได้เช่นเดิม ทั้งนักข่าวนักวิเคราะห์ต่างๆ นานาเนี่ยบรรดา commentator ก็ด้วยต่างบอกว่า Lakers จะคว้าแชมป์ได้ทั้งนั้น ถึงขั้นว่าในบ่อนพนันถูกกฎหมายหลาย ๆ ที่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยแทบจะไม่มีผู้คนที่ลงเงินในฝั่งพิสตันเลยครับ ต่างพากันลงขันให้ Lakers ถ้วนหน้าเลย แล้วยิ่งว่าก่อนที่ Lakers จะเข้ารอบ Finals มาได้เนี่ย Lakers เพิ่งจะสร้างผลงานที่โคตรน่าเหลือเชื่อมาได้ครับ ในรอบแรกพวกเขาถล่มพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์สที่นำโดยคลายแด็กซ์เลอร์นะครับ ยับเยินครับ กวาดเรียบไป 3-0 พอร์ตแลนด์กลับบ้านเลยที่มีโอกาสสู้ด้วยซ้ำครับ ต้องอธิบายนิดนึงนะครับว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยเพลย์ออฟรอบแรกเนี่ยเขายังแข่งกันอยู่ 5 เกมครับ ก็คือว่าถ้าเกิดชนะ 3 เกมก่อนก็คือเข้ารอบไปเลย ต่อมานะครับหลังจากที่ Lakers เนี่ยกวาดพอร์ตแลนด์กลับบ้านไปได้แล้วเนี่ย Seattle Supersonics ในตอนนั้นที่ฟอร์มแรงยิ่งกว่าพอร์ตแลนด์ซะอีก ก็โดน Lakers ตบไปเช่นกันครับชัยชนะ 4-0 กวาดเรียบเช่นเคย Lakers เหงื่อแทบจะไม่ตกด้วยซ้ำในซีรีส์นี้ แล้วพอในรอบชิงสายนะครับ รอบที่ 3 เนี่ยฟีนิกซ์ซันตอนนั้นฟอร์มโคตรดุเลยครับ โดน Lakers กวาดเรียบ 4-0 อีกเช่นกัน ก็นี่แหละครับ อะไรอะไรมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ใครล่ะครับที่จะไม่เข้าข้าง Lakers การที่ Lakers เนี่ยสามารถเดินหน้าเข้าสู่รอบ Finals โดยไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวเนี่ยมันคือประตูที่ Lakers จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้ครับ ประวัติศาสตร์ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือการคว้าแชมป์โดยที่ไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวในเพลย์ออฟถ้าหากว่าพวกเขาทำได้ พวกเขาจะเป็นทีมแรก และทีมเดียวในประวัติศาสตร์ NBA ที่ทำได้ครับผม ทั้งโค้ชผู้บริหาร นักกีฬา แฟนๆ ของ Lakers ต่างก็ตั้งเป้าหมายกันว่าในครั้งนี้เนี่ยพวกเขาจะสร้างประวัติศาสตร์นี้ขึ้นมาครับ และเราว่าเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ย Lakers ในยุคนั้น จะถูกขนานนามว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA 100%แน่นอนครับผม ที่ผ่านมาเนี่ยเมจิกจอห์นสันนำ Lakers คว้าแชมป์มาแล้ว 5 ครั้งนะครับ ส่วนคารีมเองก็มีแหวนแชมป์อยู่แล้วถึง 6 วง แต่มาในครั้งนี้เนี่ยมันสำคัญกว่าครั้งไหนๆครับ พวกเขากำลังไล่ล่าประวัติศาสตร์ ด้วยกำลังใจที่เต็มเปี่ยมสุดๆ แต่ทว่าก่อนที่ซีรีส์นี้จะเริ่มขึ้นนะครับไบรอนสกอตผู้ซึ่งเป็น shooting guard ตัวเก่งของ Lakers ในตอนนั้นเนี่ยดันมีอาการบาดเจ็บที่ hamstring มันทำให้เขาต้องรักษาตัวในซีรีส์นั้นครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ปัญหาของ Lakers สักเท่าไหร่นัก เนื่องจากไมเคิลคูเปอร์ผู้ซึ่งเป็น shooting guard ตัวสำรองคนหนึ่งเนี่ยยังคงไว้วางใจได้ครับ ฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยเป็นถึงระดับดีกรีผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีมาแล้ว รวมถึงเป็นคนยิง3แต้มที่แม่นมากคนหนึ่งในยุคนั้น มันก็คงไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมาก แต่ความคาดหวังกับความเป็นจริงเนี่ย ตรงนี้แหละครับที่มันน่าห่วง พอซีรีส์นี้ได้เริ่มขึ้นเนี่ยอะไรอะไรมันก็จะเริ่มจะผิดรูปไปละ เริ่มซีรีส์มาเนี่ยพิสตันกลับเป็นฝ่ายเริ่มปล่อยหมัดชุดใส่ Lakers อย่างไม่ลดละเลยครับ อีกทั้งปัญหาเรื่องผู้เล่นที่บาดเจ็บที่ถูกมองข้ามไปเนี่ย มันดูเริ่มจะส่งผลร้ายกับ Lakers แล้ว ไอการที่ไบรอนสกอตไม่สามารถทำการแข่งขันได้เนี่ย มันจึงทำให้ Lakers เนี่ยไม่สามารถปรับเปลี่ยนผู้เล่นให้ลงตัวแผนได้ดีเท่าที่ควรครับ อีกทั้งเกมระยะกลางของพิสตันมันกลับเป็นสิ่งที่ Lakers เนี่ยไม่สามารถหยุดได้เลย ความหวังที่ Lakers ชุดนั้นจะกลายเป็นทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ มันก็พังทลายไปครับ ความหวังที่จะ run ชัยชนะยาวจนคว้าแชมป์มันสูญสิ้นไปแล้ว หลังจากที่พิสตันเนี่ยคว้าแชมป์ในเกมแรกไปโดยไม่ยากเย็นเลย ในเกมถัดมานะครับเกมที่2เนี่ย โจดูมาสเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่ขึ้นมานำเกมรุกของพิสตันทะลวง Lakers อย่างบ้าคลั่งเลยครับ แต่อย่างนี้ที่ว่าในเกมนี้เนี่ย Lakers สามารถที่จะรับมือได้ดีมากขึ้น เมื่อจบครึ่งแรกเนี่ยยังคงเป็น Lakers ที่ขึ้นนำอยู่ ความหวังที่จะตามตีเสมอในซีรีส์นี้มันก็เพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหมครับ จนกระทั่ง จังหวะสวนกลับในครึ่งหลัง ผู้นำของ Lakers อย่างเมจิกจอห์นสันเนี่ยแสดงสีหน้าที่เต็มไปด้วยการเจ็บปวดออกมาครับ พร้อมทั้งกุมไปที่บริเวณ hamstring ในช่วงเวลานั้น มันก็จึงทำให้เขาต้องไปนั่งพักที่บริเวณริมสนามก่อน ทีมแพทย์โค้ชต่างลงความเห็นตรงกันว่าเมจิกเนี่ยต้องนั่งพักห้ามลงสนามต่อในเกมนั้นแล้ว มันทำให้เมจิกเนี่ยหงุดหงิดอย่างมากเลยครับ ยังไงก็ตามมันเป็นสิ่งที่ต้องทำยอมแพ้ในวันนี้เพื่อรอโอกาสคว้าชัยในวันหน้า ดูจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ เมื่อ Lakers ไม่มีผู้นำในสนามแล้ว สุดจะยื้อครับ สุดท้ายก็แพ้ให้กับพิสตันเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันอย่างน่าเจ็บปวดในซีรีส์นั้น หลังจากที่ถูกนำไป 2-0 อย่างนี้เนี่ย มันจึงเป็นสถานการณ์ที่ Lakers เนี่ยต้องชนะเท่านั้นในเกมถัดไป ถ้าว่าในเกมถัดไปพวกเขาแพ้อีก พิสตันนำเป็น 3-0 เนี่ย เท่ากับว่าพวกเขาแพ้ซีรีส์นี้แน่นอนครับ เพราะในประวัติศาสตร์ของ NBA ไม่เคยมีทีมไหนที่สามารถ comeback จากการถูกนำไปก่อน 3-0 ได้แม้แต่ครั้งเดียว เมื่อทั้งทีมเนี่ยยืนอยู่ปากเหวแบบนี้แล้ว มันก็ทำให้เมจิกต้องฝืนลงสนาม ทั้งที่ร่างกายของเขามันยังไม่พร้อมเลยครับ ในเกมที่ 3 หลังจากที่เกมเริ่มไปเพียงแค่ 5 นาที 5 นาทีเท่านั้น เมจิกได้แสดงอาการเจ็บปวดออกมาอย่างชัดเจนเลยครับ มันจึงทำให้หลังจาก 5 นาทีนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะลงทำการแข่งขันได้อีกเลยตลอดทั้งซีรีส์นั้น ถึงแม้ว่าผู้นำของทีมจะไม่สามารถลงสนามได้อย่างนี้ แต่เพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยก็ยังคงสู้อย่างสุดความสามารถครับ แต่ทว่ายื้อยังไงเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะต้านทานความดุของพิสตันได้จริงๆ สุดท้ายในเกมที่ 3 พวกเขาก็พ่ายแพ้ไป เช่นเดียวกันกับในเกมที่ 4 ครับ ในตอนจบเนี่ย Lakers ไม่สามารถที่สร้างประวัติศาสตร์หน้านั้นขึ้นมาได้สำเร็จ มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆครับ มันเป็นเรื่องของดวงด้วยนะครับ เพราะตอนนั้นเนี่ย Lakers เป็นทีมที่มีทุกอย่างจริงๆ พร้อมมาก พร้อมขนาดนี้แล้วเนี่ย ยังโดนเรื่องอาการบาดเจ็บเล่นงานซะยับเยิน ผู้เล่นตัวหลักของทีมต้องนั่งพักถึง 2 คนนะครับ เมจิกจอห์นสันแล้วก็ไบรอนสกอตเนี่ย มันคือปัจจัยใหญ่ที่สุดที่ทำให้ Lakers แพ้ในซีรีส์นั้นแล้วครับ แต่ทำไงได้ล่ะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นอยู่เสมอในวงการกีฬา เราก็ได้แต่นั่งคิดนั่นแหละครับ ว่าถ้าหากว่าวันนั้นเนี่ย Lakers สามารถที่จะสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาได้จริงๆเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่าวันนั้น Lakers สามารถเอาชนะพิสตันได้ 4-0 เนี่ย ที่แน่ๆเลยอย่างแรกคือ Lakers ชุดนั้นจะกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างแน่นอนครับ คาริมจะมีแหวนแชมป์ 7 วง ส่วนเมจิกจอห์นสันจะมีแหวนแชมป์ 6 วง The GOAT ของวงการบาสเกตบอลเนี่ยอาจจะไม่ใช่ MJ แต่เป็น1ใน2คนนี้ก็เป็นได้ครับ มันก็เป็นแค่เรื่องราวที่เราได้แค่จินตนาการขึ้นมาเท่านั้นเลยครับ เป็น what if ที่ไม่มีใครมีสิทธิ์จะได้รับรู้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเล่าในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพจใน Facebook เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับ มีคอนเทนต์ดีๆมาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมอยู่ตลอดอย่างแน่นอนครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ